สวัสดีครับอ่าพอดีได้สั่งของจากคุณลิปปี้พายไปนะครับ เป็นชุดกาแฟนะครับ แล้วก็แถมอั่งเปานะครับ เพื่อจะมาทำคอนเทนต์ในช่องนะครับ อ่าแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆอยู่อพาร์ตเมนต์นะครับอ่าไปทำงานแล้วก็ทาง ขนส่งก็มาส่งนะครับ ก็มีทางเจ้าหน้าที่ของของอพาร์ตเมนต์เขารับไว้ อ่าแล้วตอนกลางคืนมาเราก็มามารับของก็ดีใจที่เห็นของนะครับ แต่นะครับ นี่นะครับเขาเขียนไว้นะครับว่า อ่าหากกล่องนี้โดนเปิดเจาะกรุณาปฏิเสธการรับนะครับ แต่นี่ครับ นี่ครับเต็มๆเลยครับ โดนแล้วครับ <laughs> โดนแล้วครับ โดนแหวกไปแล้วครับ จริงๆ ตรงนี้เขาเขียนเลยนะครับว่าเป็นเป็นกาแฟนะครับบวกอั่งเปานะครับสามชุดนะครับอ่าก็ เห็นแล้วก็ เสียความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ แต่เราทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้รับของเองครับอ่าเราก็ไม่รู้ว่ามันโดน โดนแกะโดนฉีกไปตอนไหนนะครับ ตอนขนส่งหรือที่อพาร์ตเมนต์เราเราก็ไม่รู้เราก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับอ่า ก็ฝากเตือนไว้นะครับ ว่าถ้ารับของเองได้ก็จะดีนะครับอ่าแต่ถ้ารับไม่ได้ก็โอกาสที่จะเป็นอย่างนี้ ก็ต้องทำใจนะครับเต็มที่ก็อาจจะไปต่อว่าทางทางผู้รับนะครับ แต่ก็โอเคครับ ถือว่าเป็นเคสศึกษาไปแล้วครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดสั่งก็คงให้ไปลงที่ทำงานหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็เสียดายแล้วครับ อั่งเปา เอ่อสาม สามซองเลยนะครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าแล้วครับอ่า โอเคครับ